ที่เราแสดงยังไงบ้าง
โอ้ มันคนละรูปแบบเลย
อ่า
เดินหน้าอีกได้ไหม
เพราะว่าตอนนั้นที่แม่เล่นมัน ก็ยังต้องเป็นแบบโอ้ใส่ขนตาปลอมประมาณ2 ชั้น
มีจะงอยอ่ะ
มีจะงอยทำผมแบบทรงจินน่งจินนี่อะไรอย่างงี้
อ่า พอมาในเวอร์ชันนี้เห็นแล้วมันเป็นยังไงบ้างคะเรารู้สึกว่าเออมันก็ดีที่แปลกใหม่หรือว่าอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่มันก็ทันสมัยขึ้นแล้วก็ ตอนแรกเลยที่รับเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็ ถามก่อนว่าเฮ้ยแนวไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วก็บอกว่าตอนแรกบอกว่าอะไรก็ได้ขอไม่เป็นแม่พระเอกนะเพราะว่า
ยังทำใจไม่ได้
อ้าวไม่เพราะว่าตอนเวอร์ชั่นเก่าๆเนี่ยแม่พระเอกจะเป็นอะไรที่แบบรันทดมากจะต้องไปอยู่
อ๋อจนอยู่กับต๊อบ <laughs>
กระต๊อบ
ฉันไม่อยากจนเออ
ไปแบบอยู่เลี้ยงควายอะไรอย่างเงี้ยบอกพอแล้วชีวิตเลี้ยงควายมานานมากแล้วตอน
อ่า
อ่า
สาวๆ
อ่า
ขอตอนแก่นี่ขอแบบ
อยากรวย
อยู่สบายเถอะอะไรอย่างเงี้ย
ความคิดถึงมันกลับมาไหม
เขาเลย ฮะ
ความคิดถึงมันกลับมาไหม
มันกลับมามันกลับมาแต่ว่าก็อย่างว่าคือเขาเปลี่ยนรูปแบบไปแล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
จริง
ก็น่ารักดีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วจริงๆพอมาเล่นแล้วมันยังมีความกลิ่นอายเป็นมนต์รักลูกทุ่งฉบับที่เราเคยเล่นไหมพอเรามาเล่นในเวอร์ชันนี้
อีแม่เราดึงให้เป็นแบบแนวนั้นหน่อย
อ่ะ
แสดง
ของเขาอาจจะแบบว่า ทันสมัยไปหน่อยแต่อีพ่ออีแม่ก็ยังแบบคงความเป็นนิดๆของลูกทุ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วตกลงเราเล่นเป็น
เป็นใครนะสรุปพอกัน
เป็นแม่นางเอก
อ่า
อุ้ยรวยแน่นอน
มีอันจะกินมีอันจะกิน
รวยแน่นอนมีอันจะกิน
ก็คือรอสินสอดอย่างเดียว
ไม่ก็ตอนยุคนั้นเราเล่นเราก็เล่นเป็นบุปผาใช่ไหมก็เป็นแนวแบบว่าเราก็รวยอยู่แล้วแต่ว่าแก่นแก้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าจี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าด
แล้วพอเรามาเล่นเรารู้สึกว่ามันคนดูในสมัยนี้เขาจะเข้าใจไหมกับคำว่ามนต์รักลูกทุ่งพอพี่ต้อมได้เล่นเอง
อุ้ยมันก็คนละแบบเลยอ่ะมันก็คนละแบบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้มาแบบสมัยใหม่มีโทรศัพท์มีอะไรอย่างเงี้ย มันก็น่ารักไปอีกแบบนึงแล้วก็ พอ ชาลอตมาเล่นก็ไม่ได้เป็นแนวว่าแบบโอ๊ยต้องหวานซื่อ
สู้คน
อ่า
ให้เป็นแบบอ้าวสรุปว่า
ออกความสู้คน
อองเปาจะเป็น
เออ
ลุกอีกแล้ว
สรุปว่า เจนนี้เปลี่ยนเป็นแบบเอ๊ะลูกสาวนี่ได้เลือดแม่มาเต็มๆหรออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
จริงๆพี่ต้อมตอนที่เราเล่นเวอร์ชันเก่าเราคิดไหมว่าเราจะได้กลับมาอยู่ในอาณาจักรมนต์รักลูกทุ่งอีกครั้งหนึ่งณวันนั้น
ไม่ได้คิดหรอก
อ่าฮะ
ไม่ได้คิดหรอก
ในรอบกี่ปีได้ <laughs> แอบถาม แม่หนูใจร้ายไปไหม
ใจร้ายมากลูกเอ้ย
แต่แม่ก็คิดอยู่
มันมีสามเวอร์ชันใช่ไหมของพี่น่าจะเวอร์ชันที่สามเนาะใช่ไหมเพราะเวอร์ชันแรกแล้วก็มีมัน
ของพี่ต้อมเวอร์ชัน2ป่ะครับ
มี
สอง
เออ
สอง
แล้วก็มีเวอร์ชัน 3ไปก่อนหน้านี้
สอง คือแม่มิตรเพชรลา
อ่า
มิตรเพชร
แล้วก็
แล้วก็มา
ลาเวอร์แรก
มี น้ำผึ้ง
แล้วก็เป็นเวอร์ของเนี่ยแหละเวอร์ที่สอง
แล้วก็มีอีกเวอร์
รู้อายุเลยสิ
เป็นรุ่นแม่ตายแล้ว
หนึ่งป่ะ
ไม่หนูบอกคนนี้หนูบอกคนนี้รู้อายุเลย
เออแล้วก็
ไม่ที่บ้านมีทีวีครับ
อ่ะ
เฮ้ย
แล้วก็อุ้ยเวอร์
แล้วไม่มีเวอร์3ที่เป็น
มีเยอะมากนะ
แปด
ปอทฤษฎี
38หนู search แล้ว
ใช่ปอทฤษฎีป่ะหรือว่า
เออ โอเค38นะลูกแม่ไม่ต้องย้อนเองแล้วใช่ไหมว่ากี่ปี
อ้าวเหรอ
เออแล้วมีปอกับจ๊าบอีกเหรออันนี้บัวสี่
เออใช่
อันนี้บัวสี่
มีที่
ช่องสามปอน
กบสุวนันท์เล่นด้วยแล้วก็
อ่ากบพี่ตัวกบพี่ตัว
มีของช่อง3 ด้วย แล้วก็มีพี่ตัวสรัญยูกับพี่เออนันต์
เออ
โอ้ยหลายเจนอยู่หลายเจน
แต่ของพี่ต้อม38
3
อายุนะ
โอ้ย
ไม่ที่เล่นน่ะ
อ่ะจริงๆจริงๆพี่ต้อมเราได้ร้องเพลงมั้ย
แล้วอัน
ได้โชว์ลูกคอมาเวอร์นี้เวอร์นี้เวอร์นี้
ตอนนี้เหรอ วันนี้ไม่ดีกว่า
ก็คือเวอร์นี้สวยๆเป็น
ไม่ถ้าร้องก็คงด่าลูกเขยอ่ะ
อ่ะ
ก็คงเดี๋ยวก่อนนะ
ให้พี่ต้อมฝากเวอร์ชันนี้ก่อน
ฝากเวอร์ชันนี้นิดนึงค่ะสำหรับมนต์รักลูกทุ่ง
ก็โอ้เวอร์ชันนี้นะคะลูกๆคือเล่นกันแบบว่าเต็มเหนียวเต็มที่มากอะไรอย่างเงี้ยก็ให้กำลังใจอุ้ยไม่เป็นไรแฟนคลับเขาเยอะอยู่แล้วแต่เพิ่มขึ้นมาอีกเรื่อยๆก็ดีค่ะแล้วก็ให้กำลังใจลูกๆด้วยเนาะ
อ่ะ
อ่ะพี่ต้อมวันนี้ทุก
ค่ะ
เป็นไงคะเข้าที่เข้าทางหรือยังคะพี่
อย่างเข้าที่ดูสวยดูแบบว่า
คิดว่า อีกนิดนึงค่ะเพราะว่าจริงๆก็คงยังบวมอยู่
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
มันยังมีตรงไหนที่รู้สึกว่าเอออีกนิดนึงมันจะเข้าที่แล้วอะไรเงี้ย
ตอนนี้ยังไม่รู้เลยจริงๆแต่รู้ว่าโอเคช่วงตาช่วงโหนกแก้มอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังไม่เข้าที่หรอก
จริงๆพอย้อนกลับไปตอนที่มันเพิ่งทำใหม่เสร็จใหม่ๆมันต้องฝ่ากระแสคนที่แบบติเตียนยังไงบ้างนะตรงนั้น
สภาพจิตใจเราอะ
ตอนนั้นเหรอเอาจริงๆนะถ้าเกิดว่า timing ในการปล่อยอ่ะมันเหมือนที่แบบ ทำอย่างดาราทั่วไปที่ทำมันก็จะไม่กระทบมากอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่านะตอนนี้ที่มันกระทบมากก็คือเขาลงเร็วไปหน่อยแค่นั้นเอง
หมายถึงพอเราทำเสร็จก็อาจจะแบบว่ารีบโปรโมทไปนิดนึงอะไรอย่างนี้
ก็คือยังไม่เข้าที่อะไรอย่างนี้
มันยังไม่เข้าที่หรอกเพราะมันเพิ่งออกจากห้องผ่าตัดมันเข้าที่ไม่ได้หรอกลูกเพราะว่าเราทำใจกันอยู่แล้วว่าการทำศัลยกรรมน่ะอันนี้เรารู้
อ่า
ว่ายังไงเนี่ยมันต้องรออยู่แล้ว3 เดือน6 เดือนทุกอย่างมันเข้าที่ไม่ว่าจะเป็นจมูกทำนมทำตาทุกอย่าง มันต้องรอเวลาเราก็ไม่ได้เครียดกับตรงนั้นที่ว่า อุ๊ยทำไมรับไม่ได้หรอที่แบบว่าก็รู้อยู่แล้วไหมศัลยกรรมมันต้องบวมใช่รู้แต่ว่า ทุกคนมันจะต้องมี timing ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงนอยกับกระแสไหมพี่ต้อมจากที่คนเห็นภาพแรกที่ออกจากห้องศัลยกรรมเรา
แล้วก็วิจารณ์เลย
วิจารณ์กันไปก่อนโดยที่ยังไม่รอผล
ตอนแรกคือยังไม่ได้เครียดกับ คือเรายังไม่ได้เห็นดีกว่าก็เลยยังไม่ได้เครียดเนาะช่วงแบบอาทิตย์แรกๆก็ยังตาบอดอยู่ในห้องอะไรเงี้ยอันนั้นก็ยังไม่รู้จริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่มันเริ่มมาเครียดตรงที่ว่า เรามีงานที่รอรับอยู่แล้วก็คือเป็นงานพรีเซนเตอร์ แล้วมันมากระทบตรงที่ว่า เขาบอกว่ามันมีรูปแบบนี้ออกไปอ่ะมันเสียภาพลักษณ์ของผลิตภัณฑ์เขา
อย่างนี้เขา cancel เราเลยไหมคะหรือว่ายังไง
เขาก็ cancel แบบกลางอากาศ
โอ้อันถือว่าสูญเงินไปเป็นก้อนใหญ่เลยไหมคะ
ก้อนใหญ่ ก็ ที่หนูรู้ว่า
อ่าฮะค่ะ
พรีเซนเตอร์ถ้ามันขึ้นบิลบอร์ดหรืออะไรใดๆแล้วมันไม่ได้ราคาหลักหมื่นหลักแสนถูกไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่ไม่ได้บอกความจริงว่า เอ้ยมันจะเป็นยังไงอะไรยังไงเนี่ย มันค่อนข้างกระทบกับเราเพราะถ้าบอกเราก่อนว่ามันจะเป็นอย่างนี้ เราก็จะไม่เสียโอกาสใดๆในชีวิต
แล้วจริงๆเราได้มีโอกาสอธิบายไหมก่อนที่มันจะหลุดมือเราไป
อธิบายค่ะ
แล้วเขา
เขาไม่รอ
ไม่ฟัง
อ่า
และทางนั้นเขาบอกไหมว่าทำไมถึงปล่อยเร็วจังเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยได้คุยกับเขาไหมคะ
ก็ไม่รู้ก็ต้องทำก็ใครๆเขาก็โปรโมทแบบนี้กัน
แต่ว่ามันทำให้เราหลุดไปอีกหนึ่งตัว
แต่ใครๆทั้งที่นี้คือไม่มีดารานะ
เออๆๆ
เราก็เป็นเคสแรกที่เป็นดารา
คือคนธรรมดากับเป็นอินฟลูใช่
แล้วพอตอนนี้มันรู้สึกยังไงบ้างกับการที่ความสวยที่ต้องแลกมากับการสูญเสียเงินล้าน
มันตรงนั้นมันก็ร่วมด้วยแล้วก็อีกตรงนึงเมื่อก่อนเวลาเราไปไหนก็จะแบบว่าโอ๊ยคิดถึงจังเลยอยากถ่ายรูปด้วยโอ๊ยสวยจังเลยแต่ตอนนี้แบบ หน้าใหม่โอเคแล้วนะคะมันคือคำปลอบใจที่เรารู้ว่าแบบเขาปลอบใจเราแต่ว่า
เขารักษาน้ำใจเรา
เราไม่ต้องการอย่างนั้นแล้วแฟนคลับเราก็ไม่ต้องการที่จะเห็นเราเป็นแบบนั้นนึกออกปะ
อ่า
ไม่งั้นถ้าถามแบบชาวบ้านเลยถ้าย้อนกลับไป
ที่จะทำไหมคะ
ทำไหม
อะไรนะคะ
ถ้าย้อนกลับไปอยากทำไหม
อยากจะตัดสินใจทำเหมือนเดิมไหมถ้าย้อนเวลากลับไปได้อะไรอย่างเงี้ย
อยากเป็นรอบต้อมรัชนีกรคนที่ทักว่าอ้าวพี่ต้อมสวยเหมือนในทีวีเลย
เอาจริงๆนะคือก่อนหน้านั้นอะไม่ได้คิดที่จะทำ จนก็ตื้อจนแบบ ตื้อนานมาก ก็เลยแบบทำก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าการทำครั้งนี้มันทำให้ character ต้อมรัชนีกรที่ผมภาพจำหายไปไหมครับหรือว่า
คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรากลับมาสู่จอเหมือนเดิมแฟนคลับเราก็ยังตามแหละไม่ว่าจะเป็นหน้าไหนเขาก็ตามอยู่แล้ว
อ่า
พอเขาตามที่เขาชอบดูละครเราชอบที่แบบว่าเป็นแม่แวดๆหรือว่าเป็นแม่เจ้าน้ำตาเขาตามเราอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือ อย่างเวลาไปเจอข้างนอกอ่ะก็รู้อยู่ว่าอ๋อเขาก็เจอรัชนีกรแหละแต่คำทักทายมันเปลี่ยนไปเลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยการทักทายแบบเดิมๆมันแบบ คือถ้ายูมีคนมาถามยูว่า หน้าโอเคแล้วนะไม่แก่แล้ว
เออ
ยูโอเคปะ
เออ
มันไม่โอเคนะ
เออ
อ่า
ลูกรู้ว่าแก่แล้ว
อ่า
แต่แบบ
เออ
อย่างเงี้ย
อันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยไหมคะพี่ต้อมที่พอทำศัลยกรรมมาแล้วแบบเจอการวิจารณ์หนักหน่วงขนาดนี้ในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่แล้วมันเหมือนเป็นอะไรที่แบบเอา บางคนก็เอามาล้อเป็น
ไปหน้าเหมือน
เออหน้าเหมือนคนนั้นคนนี้
หน้าเหมือนอ่ะอ่ะ
อะไรใดๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบ ก็แล้วแต่ <laughs> ก็เข้าใจแหละเข้าใจในยุคในสมัยแหละแต่ว่าเฮ้ยคือ ก็ไม่มีใครเขาเคยทำกันเนาะ
อันนั้นวันนี้ความพึงพอใจกับนะวันเนี้ย
แล้วพี่ ขนาดไหน
ที่ส่องกระจกดูแล้ว
แม่ไม่ได้บอกเลยว่าเขาทำไม่ดีแม่ไม่เคยพูดตั้งแต่วันแรกไม่เคยพูดเลย
อ่า
ดีหมด
ก็
แล้วก็สวยแล้วก็ถามว่าตั้งใจไหมเขาตั้งใจทำให้คุณหมอก็ตั้งใจทำให้แบบรู้แหละแผลปงแผลเป็นใดๆแบบไม่มีคุณหมอทำเก่งจริงไม่ได้
อ่า
กับปัญหาที่เคยเป็นก่อนหน้านี้
ว่า ปัญหาก็ไม่ได้หนักมากขนาดที่บอกว่าแบบโอ้โหไปทำมาซับซ้อนไม่เคยนะแม้แก้ครั้งเดียวในชีวิตนะ
เออ เออ
คือตอนอายุ20กว่ายังไม่30ด้วยแต่ที่บอกว่าโอ้ซ้ำซ้อนนี่ก็
ไม่ขนาดนั้น
ไม่ขนาดนั้น
แต่ถ้าแรกกับคำ
แต่
แต่ว่ามันก็ไปตามวัยเนาะก็50กว่าไปแล้วเนาะมันก็มีหย่อนคล้อยตามธรรมดาก็เหมือนที่ทุกคนเขาก็ทำกัน อันนั้นแหละที่เราคิดว่าเออทำก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าในแง่ศัลยกรรมคนจะมองว่าพี่ต้อมหน้าเด็กลงตรงนี้เรามันฟิลฮิวใจแค่ไหน
อันเนี้ยก็ happy แหละแต่ถามว่ามันชินกับหน้าใหม่หรือยังมันก็แค่ยังไม่ชินกับการที่เราจะต้องมาแต่งหน้าทำผมแต่งตัวใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังไม่ชินแต่เดี๋ยวสักพักมันก็จะปรับตัวได้เองอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คนข้างกายเราว่ายังไงบ้าง
คนข้างกายว่ายังไงคะคนใกล้ชิด
โอ้
เขาชินกับเรามะ
นางก็คงพยายามชินเนาะ
<laughs> นึกว่าได้แฟนใหม่หรือเปล่าคะ
ฮะ ไม่รู้ปลอบใจหรือเปล่าทั้งลูกทั้งแฟนเลยก็อารมณ์ตื่นมาตอนเช้าก็อุ๊ยใครเนี่ย
เออ
หน้าเด็กลงไงเขาก็นึกว่าได้แฟนใหม่หรือเปล่า
ฉีดยาหรือเปล่าฉีดยาแม่หรือเปล่าหรือว่ายังไง
ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
ก็เลยอะไรก็เอาเถอะอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่า
ก็ไม่รู้ว่าใครเนี่ยของเขาคือสวยหรือไม่สวยวะอะไรอย่างเงี้ย
แต่อย่างแฟนเราไม่เคยห้ามเรื่องที่เราจะทำสวยอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะพี่ต๊อบ
ก็ไม่ค่ะเขาก็แบบว่าโอเคอะไรที่ทำแล้วสบายใจก็ทำอะไรอย่างเงี้ย
หลังจากนี้ล่ะคะยังสมมติในอนาคตข้างหน้ายัง
ยังมีแผนในการที่จะแบบว่าเพิ่มเติมหรือว่า
จะทำอีกไหมหรือว่าพักก่อน ไม่เอาแล้วอะไรอย่างนี้
เอาจริงๆนะก็ยังไม่ได้คิดตอนก่อนหน้านั้นก็ยังไม่ได้คิดว่าแบบอยากจะทำคือกลัวไหม กลัวทุกครั้งที่ทำศัลยกรรมคือกลัวในที่นี้คืออ่ะโอเคถ้าฉีดยาชงยาชาโอเคมันได้อยู่เพราะมันแค่ฉีดยาชาแต่ถ้าดมยาเนี่ยคือคิดนะว่าแบบ เฮ้ย
จะตื่นไหม
จะตื่นไหมยังมีสองหน่อต้องดูแลอยู่อะไรอย่างเงี้ยนางก็กำลังจะแบบเป็นสาวด้วยอีกหนึ่งส่วนอีกหนึ่งก็โอ้ยังไปไม่ถึงฝั่งเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ตอนนี้กี่
แสดงว่าหลังจากนี้ไปก็คือบทรันไอ้บทรันทดไม่รับแล้วเพราะหน้าเราดูแพงขึ้นต้องเป็นคุณหญิงคุณนายเท่านั้นแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่
ไม่ค่ะรันทดก็เล่นได้
ตอนนี้ต้องเอาเงินไว้ก่อน
รับหมด
เอาเหรอ
เอาเงินไว้ก่อนนะ
ค่าเทอมลูกเหนือสิ่งอื่นใดลูกเอ้ย
แล้วพอหน้าใหม่มันมีงานเข้ามาเยอะไหมครับหลังจากที่เราสูญเสียงานเก่าๆไปอะไรอย่างเงี้ย
มันทดแทนกันได้ไหมพี่
ตอนนี้มันยังค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกแหละบางคนก็ยังแบบยังไม่รู้ว่า เอ้ยเขาดีขึ้นหรือยังหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยยังไม่กล้าติดต่อแต่ว่าบางเจ้าที่แบบว่า
อ๋อก็เลยยังไม่กล้าติดต่อทาบทาม
ไม่รู้อะถึงจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นรัชนีกรยังไงกูก็เอาอันนั้นอะเขาก็ยังมีอยู่
พี่ต้อมเราขอย้อนถามถึงกับการที่เราหลุดพรีเซนเตอร์แล้วละครเราหลุดด้วยไหมครับ
ละครตอนนั้นยังไม่ได้คิดยังไม่ได้รับแต่อันเนี้ยมันต่อเนื่องมาจากที่แบบว่า คุยดีลกันไว้นานมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ณตอนนี้สภาพจิตใจเป็นไงครับน้อย
มันก็ยังน้อยอยู่เนาะน้อยหน่อยหน่อยอยู่แหละ
นอยเหมือนกัน
เออ
แต่ไม่ร้องไห้แล้วใช่ไหมคะเพราะว่าหลายคนตกใจที่ปล่อยโฮเลยทีเดียวตอนนั้น
ไม่แต่ช่วงนั้นมันเป็นอะไรที่แบบมันกดดันด้วยแหละแล้วก็มันมีภาพบางภาพที่เราเองยังไม่ได้คิดว่าเราจะได้เห็นด้วยซ้ำแล้วมาได้เห็นตอนช่วงหลังแหละเราก็เลยแบบ มันรุนแรงไป
อันนี้กี่เดือนแล้วครับพี่ที่ต้อมตั้งแต่หลุด
จะ2 เดือนแล้วค่ะ2 เดือน
แล้วจะไปเช็คอีกครั้งเมื่อไหร่
แล้วประมาณ 3 เดือนมันถึงจะเข้าที่หรือว่าต้องไป check up
ไม่รู้เขาบอกประมาณ3 เดือน
อีกครบเดือน
ก็จะสวยปิ๊งแล้วในตอนเนี้ย
ก็เหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยน
สาธุ
ไม่คือดูตึงดูสดใสขึ้น
หมายถึงว่า
เออใช่ดูเด็ก
มัน
แบบ
ลง
ดูฟูขึ้น
ก็ยังเป็นต้อมรัชนีกรคนเดิมอ่ะ
ดู ดีใจจังเลยลูก
เออ
ก็ถึงได้บอกไงบทรันทดไม่ต้องเล่นแล้วเล่นคุณนายเหอะ
อ๋อเหรอ
ใช่
อะไรก็ได้ค่ะ
โหงวเฮ้งเราเปลี่ยนไหมครับพอเราทำมาทุกอย่างมันเปลี่ยนไหมคะโหงวเฮ้ง
เออ
ไม่รู้แม่ไม่รู้แต่รู้แต่ว่า ปีนี้ราศีพิจิกดีแม่ก็โอเค
อ่า
ไม่จิกดี
โอเค
ขอบคุณ
อ๋อ
ขอบคุณค่ะพี่
ค่ะ
แล้วก็ไหนๆก็มาแล้วก็ฝากลูกสาวด้วยนะคะ
ต้อม
ได้ ก็คือตอนนั้นเข้าวงการเต็มตัวเลยใช่ไหมครับตอนนี้
เห็นบอกว่าเดบิวต์ทำอะไรสักอย่างป่ะคะ
ใช่นางตอนนี้กำลังซ้อม
ไม่ถาม
เต้นกำลังเข้าค่ายเรียบร้อยแล้ว
ดิ เราได้คุยกับลูกเราใช่ไหมพี่ต้อมเพราะว่าลูกเราไม่ค่อยคุยกับเรา
ฮะ ลูกไม่ค่อยคุยกับเรา
ใช่
ลูกจะส่งไลน์มาด้วยภาษาแปลกๆอย่างฟอฟันดอเด็ก
อ่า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  อ่าอ่า
แรกๆก็ไม่เข้าใจไอฟอดอมันคืออะไรวะ
อ่าอ่า
ไอ ฝันดี
อ่าอ่า
บอกว่าเขียนเต็มๆก็ได้นะลูกกูโง่อะไรอย่างเงี้ยนะ
จริงๆการสื่อสารมันมากขึ้นไหมหลังจากที่เขามีความสามารถพิเศษแต่ว่าแม่ก็แบบไม่ค่อยได้รู้มารู้ตอนหลังๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
คือรู้แหละแต่ว่านางไม่ให้เจอนางไม่ให้เห็นนางจะไม่บอก
อ่า
เราก็จะรู้จาก คนรอบข้างรอบตัวอะไรอย่างเงี้ยทีมงานก็จะแอบแบบว่าแม่น้องทำอันนี้นะน้องทำอันนี้นะแล้วก็ส่งไลน์มาให้ดูอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
คนอื่นลง อ่าอ่า
ตอนนี้
แสดงว่าเขาไม่ชอบให้แม่ดัน
ไม่นางคิดว่านางเขิน
คืออยากไปด้วยตัวเอง
เออ
นางขี้เขิน
อ๋อพี่อา
นางขี้อาย
อันนี้น้องอยู่กับค่ายไหนยังไงเดบิวต์กับอะไรยังไง
ให้อะไรเงี้ยอัปเดตหน่อยค่ะ
ค่ายดูซิจำชื่อค่ายไม่ได้แล้ว
เนี่ยลูกดูอยู่นะแม่
เป็น ร้องเพลง
ร้องเพลงลูกร้องเพลงร้องเพลง
เป็น girl group หรือว่าเดี่ยว
น่าจะ2 คนค่ะเขาเรียกนะ
อ๋อ
อันนี้คือ
อย่างนี้แสดงว่ายืนยันว่าลูกดังเพราะลูกเอง
ดังด้วยตัวเอง
มันต้องดังด้วยตัวมันเองอยู่แล้วพอแม่ไปช่วยกับร้องเพลงไม่ได้
อันนี้คือเดบิวต์เรียบร้อยแล้วใช่คือจะมีผลงานแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะน่าจะเร็วๆนี้เดือนหน้า
คุณแม่ support ยังไงบ้าง
ไม่ซับเลย
เพราะลูกไม่ให้ลูกไม่ให้แม่ไปยุ่ง
ลูกไม่ให้
คือแบบอย่ายุ่งแม่
ลูกไม่ให้ไม่อนุญาตเลยขนาดว่าจะขอแค่แบบส่งคนไปดูแลแทนแม่
อ่า
เออ
มันก็ไม่เอา
อ่า
มันหยิ่งอะมันหยิ่ง
แล้วนะวันนี้เป็นไงบ้างพอลูกเราได้เดบิวต์เรา แม่ภูมิใจแค่ไหนว่า
ชื่นใจไหมคะชื่นใจไหมคะ
อีแม่นะภาคภูมิใจแต่นางไม่รู้หรอกว่าอีแม่ภาคภูมิใจนางก็จะเก็บทุกสิ่งอัน
แต่เด็กอาจจะไม่พูดก็ได้พี่ต้อม
ไม่พูดเลย
เออ
สุดท้ายแล้วอยากให้ขายงานแทนลูกว่าลูกฉันอะไรยังไง
ค่ะ
ยังไงจะได้ชมเมื่อไหร่
บ้าง
ลูกฉันสวยลูกฉันเก่งว้าย
ไม่เป็นไรลูกเราทำได้
ค่ะก็ฝากน้องด้วยน้องเป็นว่าน้องเป็นเด็กขี้เขินน้องขี้อายแต่ว่าถ้าเกิดว่าทุกคนช่วยสนับสนุนทุกคนช่วยให้กำลังใจก็คิดว่านางคงทำได้ค่ะ
มีโซเชียลของน้องไหมคะจะได้แบบ
เราจำไม่ได้
แม่จำได้อยู่
แฟนๆจะได้ไปดูหน้าดู
เวโรนิก้าวาสปี้ค่ะ เวโรนิก้าวาสปี้แม่
อ่าโอเคขอบคุณค่ะพี่ต้อม
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ